ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันทร์นั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขาอยู่ร่างกายสาวจันทร์เคยชม หมดสิ้นความหมายแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันทร์นั่งควรสุขลม ชมหนีไปไม่ลา สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สบายดีบ่สบายดีบ่ สู้ไหม โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะพี่น้องครับ นะฮะ เอาละฮะขอบคุณมากนะฮะเพลงของเรานะฮะที่ได้ เกริ่นนำนะครับพี่น้องยังสู้อยู่ไหม สู้ไม่สู้ โอ้โหเดี๋ยวจะทดสอบกันหน่อยนะฮะ สาวๆจากหนองฮีใหญ่อยู่ไหนส่งเสียงหน่อย ขี้คุยอีกแล้ว พี่น้องอีสานบ้านเฮาอยู่ไสครับ ปากใต้บ้านเรา เหนียวแน่นที่สุดเลยปากใต้บ้านเรานี่น่าชื่นใจที่สุดนะฮะทั้งเหนือเจ้าทั้งเหนือเจ้า โอ้โหแล้วพี่น้องกรุงเทพมหานครภาคกลาง สุดยอดที่สุดครับ พี่น้องวันนี้ผมมาให้กำลังใจพี่น้องอีกไม่กี่วันชัยชนะของเราใกล้เข้ามาแล้วเรารอมะม่วงมันจะหล่นตุ๊บลงมาฉลองชัยชนะทั่วประเทศ ข่าวดี วันนี้นักข่าวพยายามสัมภาษณ์ท่านผบ.ทบ.ท่านพลเอกประยุทธ์ ประเด็นคำว่า ท่านลุงกำนันพูดคำว่ารัฐาธิปัตย์ โอ้โหนักข่าวนี่วิ่งเข้าไปเลยผบ.ทบ.ท่านไม่สัมภาษณ์อยู่แล้วท่านไปถึงรถนักข่าวบอกผบ.ทบ.คะการที่คุณลุงกำนันสุเทพพูดถึงรัฐาธิปัตย์ท่านว่ายังไงผบ.ทบ.บอกว่าก็ดีแล้ว แต่ท่านพูดในใจอ่ะ แต่สีหน้านี้ยังไงก็เดี๋ยวมามาคุยประเด็นนี้พี่น้องครับวันนี้ใกล้วันแห่งชัยชนะเราจะมาดูว่ามวลมหาประชาชน กับนปชนี่เวลาชุมนุมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง เราเองเรามาชุมนุมเนี่ยครับลุงกำนันบอกขอห้าแสนเรามากี่คนครับห้าล้านครับพี่น้องครับ ของมันบอกยังไงนปชบอกจะมากันห้าแสนมันเหลือห้าหมื่น แล้วอุตส่าห์มาชุมนุมพุทธมณฑล แทนที่ชุมนุมแล้วจะดวงตาเห็นธรรมมันยังเห็นกงจักรเป็นจักรเย็บผ้าอยู่เลยอ่ะ มันยังเป็นบัวแล้งน้ำเหมือนเดิม แล้วเราดูว่าพี่น้องครับ มาแข่งกับลุงกำนันลุงกำนันท้าว่าเมื่อไร ที่ ศาลรัฐธรรมนูญ เขาชี้พวกเราจะมากันมันรับปากไม่ต้องรับปากอะไรเลย มึงเนี่ยถ้ามึงอยากชุมนุมถ้าพวกนปชหมายถึงไอ้โจกแดงครับผมไม่ได้พูดถึงพี่น้องเสื้อแดงนะครับ ไอ้โจกแดงเนี่ย ถ้าอยากได้สักล้านคนเนี่ย แนะนำให้ง่ายๆมึงเอาไอ้ปึ้งมาคนเดียวก็ล้านหนึ่งแล้ว ล้านแน่นอน บักฮากินหัวมันตัวน่ะ เราดู เราดูเจตนาในการชุมนุม มวลมหาประชาชนของเรานี่พี่น้องครับมาชุมนุมด้วยจิตอาสามาด้วยใจไม่มีใครจ้างมาแล้วยังต้องมาบริจาคมาทำอาหารทำอะไรให้ช่วยจนเวลาเราเดินไปไหนมาไหนนี่เรายังยกป้ายขึ้นกันเองบอกออกเถอะปูปูหมดตัวแล้ว แต่ของนปช ผมระบุเฉพาะไอ้ตัวหัวโจกเท่านั้นไอ้แกนนำเท่านั้นผมไม่โทษพี่น้องเสื้อแดงที่มาร่วมชุมนุม คราวที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงครับคนนี่มันหาไม่ได้ มันก็เหมือนเลือกตั้งสสที่ยังไม่ปฏิรูปไปแล้วไปเรียกเขาให้มาชุมนุมหน่อยมันบอกว่าไงเงินไม่มาขากูไม่ขยับว่ะ เอ้ยเราจะให้หัวละสองร้อยเงินน้อยมึงคอยข่าวหน้าว่ะ อ้าวเงินมาแล้วเออเงินมากูมาด้วยมันว่า แล้วพี่น้องจับสังเกตได้ไหมทำไมแถวอยุธยาสุพรรณสิงห์บุรีมันจึงเข้ามาทางบางบัวทองมาที่สมบัติบุรีทำไมว่อนวนเข้าไปในสมบัติบุรีไปลงทะเบียนไปเอาคูปองและมาขึ้นเงินที่ชุมนุมครับพี่น้องครับนี่คือความจริงครับ จากสายเหนือสายอีสาน มาที่ไหนครับมาที่ครัววังน้อยเลยลังสิตไปหน่อยเข้าไปครัววังน้อยไปลงทะเบียนไปเอาคูปองมาขึ้นเงิน มาขึ้นเงินจนกระทั่งบัดนี้แท็กซี่ที่ขนคนมามาคุยโทรคุยการวิทยุร้อยหนึ่งเมื่อวานบอกผมแท็กซี่สามร้อยมันยังไม่จ่ายเลยครับพี่น้องครับ นี่คือความจริง เอาละฮะพี่น้องครับเรามาชุมนุมเนี่ยนะฮะลักษณะของผู้ชุมนุม ของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหล่อจัดเต็ม สวยจัดหนัก ไปบางที่นี่เขาสวยขี้เหร่สลับกันนะนี่มีแต่สวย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  รอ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  และไม่มีเฉพาะคนไทยมีฝรั่งด้วยเดี๋ยวนี้เราต้องให้เกียรติสิทธิมนุษยชนต้องเท่ากันเวลาทักในมวลมหาประชาชนนี่ต้องทักภาษาอังกฤษด้วยให้เกียรติทุกเพศทุกวัย ต้อง lady and gentleman the boy the girl and the gay เอาให้มันครบทุกเพศ แต่ของเขาเป็นยังไงครับห้าเมษาที่ผ่านมา คนที่นำมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยคือผู้รับเหมาก่อสร้างเพราะอะไรเพราะมีแรงงานต่างด้าวอยู่ในรถของตัวเป็นแรงงานของตัวโอ้โหหน้าตาเนี่ยนะครับเรียกว่างามแต่แต่ยังกับแปยองต่อ งามแต่นอยังกับต่อไฟไหม อีสานเดินว่าขี้ไล่ขนาด ว่าเหมือนคนไทยเลยครับเป็นต่างดาวครับขี้ไล่ขี้ไล่ แล้วเวลาเราชุมนุมเนี่ยครับของเรานี่บอกไว้แต่แรกอยู่แล้วเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญา แต่ของมันเป็นยังไงครับ ต้องอำมหิตต้องโหดนะอำมหิตโหดยังไงฮะ นะมาแล้วก็ต้องเมาด้วยมันถามว่า ทำไมมึงเมาวะถ้ากูไม่เมากูก็ไม่มา แล้วเราดูสิครับทีนี้ลักษณะของผู้ชุมนุมของเรานี้แน่นอนเราไม่เคยใช้อาวุธไม่มีอาวุธของเขาชุมนุมอยู่สามวันไม่มีใครเป็นอะไรเลยเห็นไหมฮะเพราะมันไม่ทำกันเองอยู่แล้วมันไม่ไม่ไม่มั่วขนาดนั้นนะ แต่ก็มีบ้าง ที่ประกอบระเบิดเตรียมจะมาถล่มเราแล้วมันระเบิดใส่ตัวเองตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาเรียกว่ากรรมติดจรวด ล่าสุดของเราที่เสียชีวิตไป พี่วสันต์คำวงเป็นพี่น้องเป็นเป็นเรียกว่าเป็นวีรชนชาวอีสานนะฮะพี่น้องครับส่งสัญญาณนกหวีดดังๆส่ง ชีวิญญาณพี่วสันต์สู่สุคตินะฮะ พี่วสันต์ เป็นความภูมิใจของอีสานบ้านเฮา พี่น้องครับ เรามาเปรียบเทียบ เรื่องระยะเวลาการชุมนุม ของเรานี่ยืดเยื้อที่สุดเลยห้าเดือนกว่าแล้วทำไมยืดเยื้อยืดเยื้อนานตามความหน้าด้านของนายกนกแก้วครับ มันไม่ยอมออกมันไม่ยอมไป แต่อยู่ขนาดไหนท่านลุงกำนันนกหวีดเมื่อไหร่เราก็มาเมื่อนั้น แล้วเราก็อย่างเงี้ยวันนี้ก็ไปแล้วนิมิตหมายดีปลัดกระทรวงมาเปิดมาเปิดประตูให้ไปนั่งไปคุยไปอะไรต่างๆเห็นไหมครับกลับมาเราเป็นยังไงครับยามศึกเรารบยามสงบนะเราก็มาแชทกันเองนะส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆนปชได้เต็มที่สามวันเพราะเงินมันมาแค่นี้ มันมากกว่านี้ไม่ได้ แล้วที่สำคัญครับรับเงินแล้วกูยังหนีเลยอ่ะ พี่น้องจำที่อยุธยาได้ไหม อยุธยา รับเงินเสร็จปั๊บมันลอดกำแพงออกมาแกนนำบอกพี่น้องอย่าหนีเราจะแจกเสื้อแจกโน่นแจกนี่มันก็ไม่ก็ยังหนีอยู่ดีแกนนำไม่รู้จะทำยังไงเอาสเปรย์มาพ่นครับทางหมาลอด ไอคนที่ลอดออกไปแล้วมันไปเอาสเปรย์กลับมาพ่นกลับไปอีกว่าหมาเขียน แล้วเราจะเห็นว่าเวลาชุมนุมของเราเนี่ยเราไม่มีเรื่องยาเสพติดไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้าเมษาที่ผ่านมาที่พุทธมณฑลสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาแท้ๆมันดื่มมันกินมันเมาบอกถามว่าทำไมมึงดื่มวะกูยอมใจบอกแล้วมึงไม่ดื่มไม่ดื่มเฮ้ยไม่ดื่มแล้วมึงทนได้ยังไงก็เดี๋ยวสักพักกูไม่ดื่มหรอก เดี๋ยวกูฟังแกนำกูก็อ้วกแล้วนะ มันต้องมีอะไรที่จะยอมใจพี่น้องเห็นไหมฮะว่าสิ่งที่ที่เราทำกับกับของเขานี่มันต่างกันยังไงแล้วในนั้นนี่พี่น้องจำข่าวได้ไหมห้าเมษาที่ผ่านมาประธานนปชคนใหม่กำลังไปไหว้พระอยู่ดีๆหนึ่งในสมาชิกนั่นแหละมันเมายามันเอาก้อนหินนี่ขว้างหัวประธานนปชนะ พี่น้องคิดดูก็แล้วกันขนาดมันกันเองมันยังทนกันเองไม่ได้ นี่เป็นเรื่องจริงแต่ข่าวมันไม่ออก พี่น้องครับ ผู้นำชุมนุมของเราเนี่ยนะครับ ผู้นำในการชุมนุมลุงกำนันผู้ใหญ่สาธิตเจ๊ปองหลายต่อหลายท่านนะฮะพี่ลูกหมีหลวงปู่พุทธอิสระพ่อใหญ่ อิสระสมชัยอีสานบ้านผมเนี่ยนะครับทุกคนเชื้อเชิญนักวิชาการอาจารย์ผมท่านดรเสรีวงษ์มณฑาท่านมารออยู่แล้วนี่อาจารย์ผมมาฟังพวกเราให้ความรู้พวกเราให้พวกเราตื่นรู้ ทุกคนมีสาระดีๆมาฝากพี่น้องเราฟังแล้วรู้ฟังแล้วเข้าใจ ตาสว่าง อีสานเอินว่าแจ้งจังปางครับพี่น้องครับ แจ้งจังปาง ทีนี้แกนนำนปชมีใครพี่น้อง แกนนำนปชมีใครมีคางคกมีนกแสกสัตว์ทั้งนั้นครับพี่น้องครับ สาระดีๆไม่มี ปกป้องรัฐบาลระบอบทักษิณ ข้อมูลตรงไปตรงมาไม่บอกกล่าวเอาเฉพาะที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง มีอะไรเออาก็ประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งมันพูดไม่หมด สร้างวาทกรรมไพ่อำมาตย์สร้างขึ้นมาทำไมเลิกทาสเขาเลิกทาสรอห้าล้นเก้ารัชกาลที่ห้าเลิกทาสไปร้อยกว่าปีมันยังไม่รู้อีกครับพี่น้องครับ วาทกรรมอะไรที่มันคิดมาล่าสุดนี้ทฤษฎีสมคบคิด บอกว่ามวลมหาประชาชนสมคบคิดกับองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นปปช กกตศาลรัฐธรรมนูญเพื่อล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งท่านทั้งหลายครับมันพูดไม่หมด อะไรที่มันเป็นประโยชน์มันไม่เคยพูดเลยเจดอ ลงสอสอเชียงใหม่ ลงเลือกตั้งล่วงหน้า เอารถไปขนคนครับไปเลือกตั้งคนไปแจ้งกกตกกตบอกไม่ผิดกฎหมาย แล้วอย่างนี้มันเรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่า กกตเขาบอกว่า หลักฐานไม่พอไอ้ทีดีๆอย่างเงี้ยมันไม่เคยพูดให้เรารู้มันปิดบังเอาไว้ แล้วพวกนี้เนี่ยไม่รู้มันเป็นยังไงครับ ขนคนไปเลือกตั้งล่วงหน้าบ้าง นะแล้วคนที่ถูกกล่าวหา นะว่ามีเพชร ที่ถูกปล้นมาเนี่ยอยู่วัดปทุมอ่ะ ไปลงสว ยังได้เป็นสวหน้าตาเฉยเลยครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าสวขนเพชรนี่นะครับ ตอนเป็นสวนี่มันไม่มีปัญหามันมีปัญหาตอนที่ประท้วงกันในสภา ท่านประธานที่เคารพครับ พฤติกรรมสวท่านนี้ไม่โปร่งใสไปปล้นเงินไม่รู้เพชรทองจากไหนมาอยู่ที่หลังรถเบนซ์อยู่ในวัดปทุมแล้วได้รับเลือกตั้งมาเป็นสวแบบนี้ใช้ไม่ได้ ท่านประธานคะดิฉันประท้วงค่ะพูดคำว่าสวขนเพชรไม่สุภาพให้ถอนค่ะ ประธานจ้าเอ๋ คุณจะถอนคำว่าขนเพชรได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ ถ้าคุณถอนไม่ได้คุณโกนไปเลยให้มันเรียบร้อยไปเลย เนี่ยคนอย่างเนี้ยในระบอบทักษิณมันมีคนแบบเนี้ย เข้ามาในสภาพี่น้องที่เคารพรักครับและแกนนำของเราเนี่ยนะอย่างลุงกำนันท่านทั้งหลายเหล่านี้ เขาสู้เพื่อตัวเขาเองหรือเปล่าเปล่าเลยพี่น้องประชาชนที่มาเนี่ยสู้แล้วมีใครจะขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีบ้างไม่มีสักคนลุงกำนันประกาศชัดเจนสู้แล้วล้างมือในอ่างทองคำเสร็จแล้วไปเป็น ชาวบ้านไปเป็นประชาชนคนธรรมดาครับพี่น้องครับ แกนนำอย่างมันสู้แล้วเป็นยังไงครับสู้แล้วรวยเสร็จแล้วไปองอ่างชูวิทย์ครับพี่น้องครับ มันไม่ล้างมือในอ่างทองคำอ่ะ สู้แล้วเหยียบศพพี่น้องเหยียบศพพี่น้องอีสานบ้านผมขึ้นไปเป็นอมาตย์ไปเป็นเสนาบดีมันสู้แล้วรวยความซวยจึงตกกับประชาชนคนไทยทั่วประเทศ สู้เพื่อตัวเองไม่สู้เพื่อใครสู้สู้เพื่อคนคนเดียวที่ชื่อทักษิณชินวัตรที่เรียกว่าตระกูลโกงจนชินนั่นแหละครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ ตอนเราไปที่บชน มันเอาแก๊สน้ำตาใส่เราเราไม่เป็นอะไร ตอนนี้นายกนกแก้วมันเจ็บใจ มันก็เลยขึ้นราคาแก๊สหุงต้ม สิบห้ากิโลขึ้นไปแล้วสี่สิบห้าบาทนี่แหละครับแก๊สน้ำตาของจริงพี่น้อง บอกเป็นนายก จะกระชากค่าครองชีพลงที่ไหนแล้วมันดึงขึ้น มันกระชากค่าครองชีพขึ้นพี่น้องครับของถูกเห็นมันเห็นของถูกนี่ไม่ได้ พี่น้องจำได้ไหมไปกินก๋วยเตี๋ยวสามบาทที่เชียงใหม่ จริงๆนายกนกแก้วนี่ไม่พอใจเพราะมันขายถูก จะลงไปด่าเขา ขายถูกอย่างนี้ได้ยังไงลงจากรถ จะประจานเขาไงเขาขายถูกไปทำขาแพงโชว์เขาเลย เพราะฉะนั้นนี่พี่น้องที่เคารพครับเรามาวันนี้อุดมการณ์ทางการต่อสู้ของเราพี่น้องครับเราสู้เพื่อประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเราไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้งเราสู้ตามมาตราสามประชุมโดยสงบสันติอหิงสาซึ่งประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชุมนุมกันได้ และที่สำคัญครับมาตราเจ็ดนั้นก็เปิดช่องอยู่แล้วกรณีที่ นายกจะมาจากพี่น้องมวลมหาประชาชนลุงกำนันพูดคำว่ารัฐาธิปัตย์ไอ้นั่นจะเป็นจะตายโอ้ยแบบนี้ไอ้ปึ้งมันทำไงรู้เปล่ามันถอดคำพูดลุงกำนันคำต่อคำส่งให้ทูตทั่วโลกไอ้ปึ้งนี่มันดีอยู่อย่างเดียวคือสาวไส้ให้กากินครับ ในทางการทูตนี้เขาบอกว่าความในอย่าเอาออก ความนอกนี่เอาเข้ามาได้ แต่นี่มึงสาวไส้มึงกล่าวโลกล้อมประเทศไทย มันทำไม่ถูกนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนักรัฐศาสตร์เขาให้ความหมายว่ารัฐาธิปัตย์มันเป็นคำกลางๆพี่น้องครับได้อำนาจรัฐมาจากการเลือกตั้งก็เรียกว่ารัฐาธิปัตย์ ได้อำนาจมาจากประชาชนเลือกโดยตรงก็เรียกว่ารัฐาธิปัตย์ได้อำนาจมาจากการสืบทอดสันติสันตติวงศ์คือสืบทอดมานะอันนี้ก็เรียกว่ารัฐาธิปัตย์ไม่เห็นจะต้องไปกังวลอะไรเลยแต่ผมถามหน่อยเถอะนปชที่คุณบอกว่าคุณจะสู้เพื่อประชาธิปไตยประชาธิปไตยอะไรของคุณ มอตโต้คำขวัญสโลแกนก็บอกอยู่แล้วว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำมึงทำเพื่อใครกันแน่ สรุป ประชาธิปไตยที่นปชอ้างคือทำเพื่อทักษิณคนเดียวในขณะที่มวลมหาประชาชนทำเพื่อคนไทยหกสิบกว่าล้านคนครับพี่น้องครับ แล้วทักษิณก็ออกมาโวยวาย ที่ลุงกำนันสุเทพมีนักวิชาการออกมาช่วยมีคนโน้นคนนี้ออกมาช่วย ที่เราอ่ะไม่เห็นใครมาช่วยทักษิณบอกที่เราไม่เห็นใครมาช่วยมีแต่พวกหน้าตาไม่ดีออกมา ก็ใครจะออกมาช่วยเขาก็รอมึงสกายมาสั่งงานอยู่เนี่ย นั่งกันเต็มพรรคใครจะกล้าทำอะไรก็รอมึงคนเดียว เผด็จการในคราบประชาธิปไตยยังไงล่ะไอ้ระบอบทักษิณ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับ เราจะเปรียบเทียบเราเห็นได้ว่าเป้าหมายอุดมการณ์ต่างกันอย่างชัดเจนเราไม่ได้ทำเพื่อตัวของเราเองในขณะที่แกนนำนปชทำเพื่อตัวเองร่ำรวยขึ้นทุกวัน และการที่ โจกแดงทั้งหลายเนี่ยนะฮะพี่น้องครับไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วไปทำพฤติกรรมต่ำทรามไปควักของลับออกมาอย่างนี้เราผมเองเห็นใจสังเวช ทำไม ทำไมสังเวชสังเวชครับเพราะปกติแกนนำระดับแบบนี้ไปไหนมาไหนมีแต่คนให้ของลับเขาอยู่แล้วครับพี่น้องครับ มันได้มาเยอะแล้วให้มันระบายออกบ้างพี่น้องครับไม่เป็นไรในเชิงจิตวิทยาเพราะฉะนั้นเนี่ย ป๋าเหนาะเอง คนในพรรคเพื่อไทย ยังบอกเลยวันเกิดป๋าเหนาะว่า ตระกูลชินวัตรเนี่ย ควรจะเว้นวรรคซึ่งเราเห็นด้วยอย่างยิ่งเว้นวรรคทางการเมืองไปสักชาติหนึ่งเลยครับพี่น้องครับไปสักชาติหนึ่งเลย รับรองไม่ได้เกิดเป็นคนหรอกพี่น้องสบายใจได้สุดท้ายพี่น้องที่เคารพรักครับเราได้มาทำหน้าที่ของเรานายกนกแก้วไปยกพระราชดำรัสเรื่องการทำหน้าที่ของตนอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองชอบยกมาโดยที่ตัวเองไม่รู้ความหมายนายกนกแก้วเองเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในสภามีหน้าที่ตอบกระทู้คำถามผู้คนสองปีที่อยู่ในสภาไม่เคยตอบกระทู้เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจหมอวรงค์อภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องข้าวไม่เคยอยู่ไม่เคยตอบเอง เรียกว่าตัวเองนั่นแหละครับไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนายกนกแก้วครับอยู่ในตำแหน่งสองปีกว่าแกทำทุกอย่างยกเว้นงานในหน้าที่ครับพี่น้องครับ และแกอยู่ทุกที่ยกเว้นที่ทำงานครับ แกหายตลอด สุดท้ายขอให้มวลมหาประชาชนจงภูมิอกภูมิใจและใครที่ยังไม่ได้มาร่วมกับเราโค้งสุดท้ายแล้วจงออกมาครับท่านโซคราติสนะได้พูดถึงเรื่องนี้ซึ่งผมมองว่าระบบทักษิณนี่ผมมองเป็นระบบที่ชั่วร้ายสิ่งที่เรากำลังทำคือปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งคือความดีงามเป็นเรื่องความชั่วกับความดีเพราะฉะนั้นชีวิตผมเนี่ยไปบรรยายอาจจะถูกยกเลิกถูกแทงกักถูกโน่นนี่บ้างผมไม่เคยแคร์ผมไม่เป็นกลางระหว่างความดีและความชั่วเช่นเดียวกับมวลมหาประชาชนปรบมือดังๆตัวเองครับอลิสโซคราติส พูดไว้เมื่อ สองพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว ว่าข้าพเจ้า ไม่เคยเกรงกลัวความตายเลยแต่สิ่งที่ข้าพเจ้ากลัวและกลัวอย่างยิ่งก็คือการกระทำในสิ่งที่ชั่วและไม่ถูกต้องครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น เราออกมาลุยเราออกมาสู้นะครับขอบคุณพี่น้องครับนะตอนท้ายก็ฝากเพลงพี่น้องเหมือนเดิมนะสงกรานต์นี้เราอยู่ที่นี่นะผู้ใหญ่สาธิตวงศ์หนองเตยเตรียมกิจกรรมดีๆให้กับเราแล้วก็ฝากเพลงสุดท้ายพี่น้อง ไปเที่ยวอีสานบ้านเฮานะครับเชิญครับ ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานเพื่อนบ้านไปหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามกระไร ยิ้มละไม ยั่วใจหนุ่มหมอลำเอาผ่องพันงามเหมือนจันยามค่ำ เรือนผมงามดกดำหน้า แล โอ ลาเนโอลาเนนวลเนยคอยพึ่งเคยประคอนแก่นพอเสียงแคนตะแล่นแตร แล่นแตร แล่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตร ตะลึงแลโอแม่เนื้อเย็น งามแท้ ตาแลบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นหักแรกก็อยากเป็นแฟน มาเถิดน้องเป็นคู่ใจจงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้านักแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า เลย พี่น้องครับต้องร่วมกันออกมานะครับโค้งสุดท้ายลุงกำนันนัดเมื่อไหร่เมื่อนั้น ถ้าเราไม่ทำใครจะทำ อีสานมือต้องกระดิกเด้มือมือมือ เจอนวลน้องงามกระไร ยิ้มละไม ยั่วใจหนุ่มหมอลำคอยวันงามเหมือนจันยามค่ำ เรือนผมงามดกดำหน้า แล โอ ลาเนโอลาเนนวลเนยคอยเพิ่งเคยมาขอนแก่นเพราะเสียงคนตะแล่นแตร แล่นแตร แล่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตร ตะลึงแลโอแม่เนื้อเย็น งามแท้พึ่งตาแลบ่ไหวเว้น งามเหลือเนื้อเย็นหักแรกเห็นไฟอยากเป็นแฟน มาเถิดน้องเป็นคู่ใจ คงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้าแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า เลย พี่น้องครับ เราจะสู้ด้วยกันสู้ไม่สู้ ชนะแน่นอนครับสวัสดีครับ